สวัสดีค่ะ ต่ายเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นสาววัยใกล้เลขห้านะคะ ที่ไม่อยากให้ใครมาเรียกป้า ก่อนหน้านะคะต่ายจะมีปัญหาของผิวพรรณในเรื่องของความหย่อนคล้อยนะคะริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตานะคะรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็มีสิวผดรอบกรอบหน้า แล้วก็หน้าหย่อนคล้อยนะคะ จนกระทั่งคิดอยากจะไปร้อยไหมนะคะ หรือว่าอยากจะไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะ แต่โชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวลูมิเนสนั่นเองนะคะ เป็นเซตความงามที่ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลย เพียงในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะทำให้ต่ายสดใสนะคะ แล้วก็ฟูขึ้นนะคะ เด้งขึ้นแล้วก็ยกกระชับขึ้นด้วยค่ะนะคะ มีคนมาทักมากมายเลยว่าพี่ต่ายไปทำอะไรมา ทำไมพี่ต่ายดูหน้าเด็กขึ้น ทำไมหน้าพี่ต่ายดูเหมือนคนอายุประมาณสามสิบกว่า หน้าตาสดใสมากๆ ทั้งที่อายุประมาณเกือบจะห้าสิบปีแล้วนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับของต่ายง่ายๆนั่นเองนะคะ ต่ายใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาประมาณสี่ปีกว่าแล้ว บอกได้เลยนะคะว่าไม่คิดอยากจะเปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่น แล้วก็ไม่ คิดอยากจะไปเสียเงินทำศัลยกรรมต่างๆเลยนะคะ ไปดูนะคะ เคล็ดลับนะคะ วิธีการใช้ของต่ายดูนะคะว่าต่ายใช้ยังไง ต่ายล้างหน้านะคะ ด้วยตัว cleanser นะคะ Restore Cleanser ของเรานั่นเองของ Luminesse นะคะ ตัวนี้จะทำให้ สะอาดล้ำลึกดีมากๆเลยนะคะ แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สุดยอดมากมี Growth Factor เยอะมากๆ ก็คือตัวเซรั่มของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ต่ายก็จะใช้หนึ่งหยดถึงสองหยดนะคะ ในการที่จะทาให้ทั่วใบหน้า แล้วตามด้วยนะคะ ตัวนี้จะทำให้หน้าเรานะคะ สว่างกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติ นั่นก็คือตัว Forest Skin Brightener นะคะ แล้วก็ปกปิดและก็บำรุงนะคะด้วยนะคะ Daily Moisturizer นะคะของ Luminesse นั่นเองนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ เสร็จแล้วเท่านั้นไม่พอเราต้องแต่งหน้านะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับใบหน้า แล้วก็ทำให้ใบหน้านะคะ สวยเด้งฟูนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ เอ็น วี Primer นะคะทำให้นะคะการแต่งหน้าของเราติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็หน้าไบรท์ขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นะคะ ตามด้วยนะคะ ตัว เอ็น วี นะคะของต่ายใช้ เอ็น สี่ นะคะ เอ็น วี ตัวนี้จะทำให้ปกปิดนะคะ พร้อมบำรุงไปในตัว แล้วก็ทำให้หน้าเด้งหน้าฟูตลอดทั้งวันเลยชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการปกปิดเพิ่มมากขึ้น สามารถฉีดซ้ำเป็นครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำซับนะคะ ซับซับซับกดกดหรือว่าแปรงกดแต่งหน้าได้เลยนะคะ แต่งหน้าเสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัว bronzer ของเรานะคะ จะทำให้หน้าเรา glow ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำสันจมูกหรือว่าทำให้หน้าเราเรียวขึ้นได้ด้วยนะคะ step ง่ายๆแบบนี้อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ทำให้คุณดูดีนะคะ ทำให้คุณดูสวย ทำให้คุณดูย้อนวัย สวยตลอดกาลแน่นอนค่ะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้ากับสาว วัยใกล้เลขห้า